สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อน วิถีชาวบ้านครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับพี่น้อง อ่าพามาเบิง พืชสมุนไพรนะครับ ต้นหิ่งหายพี่น้อง อ่าเคยนำเสนอ เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับตอนนั้นกำลังเกิดใหม่ นะครับออกกำลังออกดอกกำลัง เป็นฝักนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นฝักแก่แล้วพี่น้องนี่ แต่ว่าหมูเป็นดอกก็ยังคงเป็นอยู่แต่ว่า เป็นหลายสุดนี่นี่ตัวนี่ฝักหน่อยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ทางช่องช่องกะโป๋ Channel อยากนำเสนอฝักที่แก่แล้วนะพี่น้องเนาะ ครับเก็บได้พี่น้อง เริ่มเก็บได้ สำหรับผู้ที่ สนใจสิเพาะพันธุ์ก็เริ่ม เริ่มที่ที่เก็บไปขยายพันธุ์ได้แล้วพี่น้อง นะ ปลานี่ ออกค่อนข้างสิแดดจักหน่อยพี่น้อง ฝักที่พร้อมที่ที่ ขยายพันธุ์ต้อง ต้องมีลักษณะแก่แบบนี้พี่น้อง แก่ตำนี่ ครับ ตากให้แห้ง แล้วก็ มีพื้นที่ว่างๆ อยู่หม่องใดก็เอาไปหว่านได้เลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ต้นหิ่งหายนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณทางยา แต่ว่า สิเน้นไปทาง บำรุงร่างกาย บำรุงทางเพศ อยู่ในตระกูลถั่วอยู่ในตระกูล คล้ายๆกับ ถั่วลิสงเนาะพี่น้องเนาะใบบางเบิ่งลักษณะใบ ใบสามแฉกนะครับมีดอกสีเหลือง สำหรับผู้ สนใจปลูกนะครับ เขตใดที่บ่มีต้นหิ่งหายนะครับ ก็สามารถนำไปเพาะได้พี่น้องต้องเลือกเอาเมล็ดที่ เอาฝักที่แก่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับฝักที่แก่ แห้ง นะครับ บ้านเบ้ากับปูก็บ่อึดแล้วหลายผด <laughs> นะครับ แก่ซ้ำนี่พี่น้อง นะครับ มันมีสรรพคุณทางยานะครับบำรุงร่างกายบำรุงทางเพศ สำหรับนกเขาบ่ขันน้องชายบ่ตื่น ตัวนี้ซอยได้พี่น้อง ทั้งห้าทั้งรากทั้งลำต้นทั้งใบทั้งฝักทั้งดอก มีสรรพคุณ บำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหารนะครับเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ก็เลยสิ พาชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงของพืชสมุนไพรที่กำลัง มีข่าวโด่งดังนะครับในการนำไปใส่แล้วได้ผลดีเกินคาดเนาะพี่น้อง พี่น้องหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ดีครับหมอ ยาต้นหิงหายนะครับเป็นยาที่ เป็นสมุนไพรที่ ช่วยบำรุงร่างกายเจริญอาหารนะครับ และเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ชะงัดนักแลพะนะเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยอยากนำเสนอรีวิวอีกรอบหนึ่งพี่น้องว่า ฟักซ้ำใดจึงสมควรที่ที่นำไปขยาย เพาะพันธุ์นะครับเพื่อนำเอาไปใส่ นะครับมื้อนี้ก็เลยได้ มาถ่ายให้พี่น้องเห็นว่า ฝักแก่ซ้ำใดจัง สมควรที่เอาไปขยายพันธุ์พี่น้อง ก็เลยว่า มากับปูก็เลยติ นี่พี่น้องแกะให้เบิ่ง นั่น แต่ละแต่ละฝักที่มี เม็ดน้อยๆอยู่ เออบ่มีขากล่องพี่น้อง มีคนไทยทำให้ ไอ้น้อยๆพี่น้องนี่แต่ว่าหลาย นั่น ก็คือ ก็คือเมล็ดของถั่วพี่น้องลักษณะคล้ายๆเมล็ดถั่ว งูล้มลงก็มี <laughs> นี่พี่น้องเมล็ด ครับประมาณนี้พี่น้องครับผม เดี๋ยวจังใดติด เอาเมล็ดขึ้น ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจังสิบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไปนะพี่น้องผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับบ่าวกะโป๋ พร้อมทีมงานกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ